ข่าวอินดี้ขยี้ทุกข่าว
ปิดสวิตช์ห้างดังนะครับเงียบมากกลายเป็นห้างร้างไปแล้วตอนนี้ นะโอ้โหท่านผู้ชมเอ้ยนะครับเศรษฐกิจตอนนี้เรียกว่าดำดิ่งนะ เข้าขั้นวิกฤต นะครับรัฐบาลนะไร้ประสิทธิภาพนะ ไม่มีประสิทธิภาพอะไรแหมโม้อย่างจริงโม้อย่างดีเลยนะเพื่อไทยเนี่ยแก้ปัญหาเศรษฐกิจเนี่ยโอ้โหที่หนึ่งเลยนะครับตอนนี้เป็นไงล่ะ นะเศรษฐกิจเงินหมื่นก็ไม่ได้แล้วตอนนี้เงินหมื่น หาย วับไปกับตานะไอ้อะไรนะไอ้เที่ยวคนละครึ่งตอนนี้ก็ ยกเลิก นะเตรียมอะไรนะยกเลิกสมัครตอนนี้ก่อนเดี๋ยวไปสมัครแอปใหม่ล่มไม่เป็นท่า เที่ยวคนละครึ่ง โอ้โห นะครับ ทำอะไรทำไม่ได้เรื่องไม่ได้ราวอะไรสักอย่าง สู้ยุคสมัยลุงตู่ไปได้ นะยุคสมัยลุงตู่เที่ยวคนละครึ่งนี้มาโอ้โห เที่ยวกันกระหน่ำนะง่ายมากสะดวกมากลงทะเบียนกันโอ้โห สนุกสนาน นะรัฐบาลชุดนี้อยากจะทำเที่ยวคนละครึ่งบ้างปรากฏว่านะมีปัญหาเกิดขึ้น ปัญหาอะไรท่านผู้ชมปรากฏว่าโรงแรมไปอัพราคา นะไปอัพราคาปรากฏ ลดก็เหมือนไม่ลด นะครับ โปรโมชั่นอะไรว่าลดคนละครึ่งแต่ ราคาเหมือนไม่ลดเลยอย่างเงี้ยก็มีใช่ไหม นะครับโรงแรมก็บอกโหเนี่ยมันทำ fix rate ราคามาปกติเสาร์อาทิตย์มันจะแพงแต่นี่ fix rate ราคาเดียวกันหมดมันก็ไม่ได้สินะ วุ่นวายกันไปหมดตอนนี้แล้วอะไรนะ แต่ละจังหวัดก็ลดไม่เท่ากันอีกนะโอ้ยวุ่นวายปวดหัว <laughs> นะครับใครจะไปเที่ยวไหนตอนนี้อย่าไปหวังพึ่งนะเที่ยวคนละครึ่ง นะวุ่นวายวุ่นวายปลาแดกมาก นะครับ โอ้โห เนี่ยนะคนก็ไม่เที่ยวไม่จับจ่ายห้างก็ไม่มีคนเดิน นะครับ แทบจะล้างแล้วตอนนี้ นะ โอ้ย รัฐบาลชุดนี้ไม่ได้เรื่องไม่ได้ราว ไม่ได้อะไรสักอย่าง นะครับโอ้ย นะตัวใครตัวมันละพี่น้องเอ้ยช่วงนี้เศรษฐกิจแบบนี้ นะ นะครับใครจะค้าจะขายอะไรช่วงนี้นะ เก็บเงินไว้นะครับอย่าไปค้าขายอย่าไปลงทุนอะไรทั้งนั้นนะ เก็บเงินไว้ นะ โอ้โห นะครับ ขนาดในห้างยังเจ๊งนะคิดดูสินะและที่อื่นจะไปเหลืออะไรล่ะ ในห้างยังไม่มีคนเดินอ่ะ ใช่ไหม โอ้ยนะครับอุ๊งอิ๊งเอ้ยอุ๊งอิ๊งนะ ทำประเทศพังชิบหายหมดตอนนี้คิดถึงลุงตู่ละลุงตู่อยู่ไหนลุงตู่กลับมาทีเถอะนะครับ มาบริหารประเทศทีเถอะลุงตู่นะ
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมาก แอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับสนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไป โดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้ หรือสแกน QR Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับ หรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ